สวัสดีค่ะ วันนี้จอโทรศัพท์ของรัศมีมันมืดนะคะ พอดีปรับแสงสว่างไม่เป็น วันนี้จะมาคุยเรื่อง ผีแม่ม่าย เมื่อ สมัยนั้น 2530 ผีแม่ม่ายกำลังอาละวาดนะคะ ตอนนั้นรัศมีอยู่ ที่เชียงใหม่ เดิมทีก็อยู่กรุงเทพแล้วย้ายไปอยู่เชียงใหม่ ทีนี้ก็ กลับบ้านนอก พอกลับบ้านนอก ก็เห็นทุกคนผู้ชายทุกคนในหมู่บ้านจะทาเล็บแดง รัศมีก็เลยถามแม่ ทำไมผู้ชายเขาถึงทาเล็บแดง แม่ก็บอกว่า กันผีแม่ม่ายมาเอาไปเป็นผัว ใครมีลูกชายหล่อ ก็ต้องระวังนะคะ ก็คือ ผีแม่ม่ายจะมาเอาตอนกลางคืน นอนแล้วก็ไหลตายไปเลยค่ะ ทีนี้ รัศมีมีแต่พี่น้องเป็นผู้ชาย คือแม่มีลูกสาวคนเดียว ทุกคนผู้ชายก็จะทาเล็บแดงกันหมด ก็ทานิ้วก้อยหรือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วไหนก็ได้สักนิ้วหนึ่ง ให้ผีแม่ม่ายคิดว่าเป็นผู้ชาย หรือให้คิดว่าเป็นกระเทย ผีแม่ม่ายก็ไม่กล้าเอาไป ผีแม่ม่ายไม่ชอบ กระเทยไม่ชอบผู้หญิง ก็คือผีแม่ม่ายจะเอาแต่ผู้ชาย หน้าตาดีๆ ร่างกายแข็งแรง ทีนี้คนที่เขา มีความรู้เขาก็บอกว่าให้เอาเสื้อสีแดงไว้ที่บันไดบ้านหรือหน้าประตู ทุกบ้านจะเอาเสื้อสีแดงหรือผ้าแดงมามัด แล้วก็จะเอากล้วย ไปผูกไว้ ตรงข้างหน้าผีแม่ม่ายก็จะเอากล้วยไปกินแทน หรือไม่อย่างนั้นก็ บางคนก็จะเอาปลัดขิกแล้วก็ทาปูนแดงๆ ก็แล้วแต่ความเชื่อ <laughs> รัศมีก็ มองไปก็คิดว่าเป็นเรื่องตลก แต่แม่บอกว่า ดีนะที่ไม่ได้เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงผีไม่เอาไป ทีนี้ ทุกคนก็กลัว ตอนแรกรัศมีคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น แต่ที่ไหนได้ก็ เป็นเรื่องจริงๆ ก็ข่าวทีวีช่อง 7 ช่อง 3 ช่องอะไร เขาก็ประกาศว่าผีแม่ม่าย อาละวาดในภาคอีสาน ทุกคนก็กลัวผีแม่ม่าย ก็ คนเขา